สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ โอ้ยนะคะ <coughs> ไลเอ เอฟซีน้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะเว้าอยู่ตั้งโดนนะคะเราที่ดีมันมีอย่างจักมันเข้ามาคือกัดคือกัดคือกัด เราก็มันก็ปิดไปเลยพี่พลอยก็เปิดไมค์พอเปิดไมค์เราก็ได้กดวิดีโอทีนะ เว้าไปยาวเลยนะคะ อ่านะคะเดินทางนะคะพี่พลอยก็เดินทางบอหอดอ่าพัทยาตาเถื่อนะคะเมื่อคืนนี้ก็มานอนที่สระบุรีนะคะบ้านพี่พลอยนี่แหละนะคะแล้วเดี๋ยวตอนเช้าๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ที่ออกไปแล้วนะคะ ออกไปก็ที่เขาไปอ่าที่อ่า ไปไหว้แม่นะคะ ไปไหว้แม่นะคะ ไปไหว้แม่ที่ไปไหว้กระดูกแม่นะว่ากันเถอะเนาะนะคะ แล้วก็ที่เลยเขากรุงเทพเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ ได้เที่ยวสมใจเลยค่ะนะคะ อยากแวะไหนก็แวะนะคะค่ำไหนก็นอนนั่นหิวไหนก็แวะกินนะคะ ตลอดทางนะคะ ไปเรื่อยๆไปได้เฝ้านะคะ เราที่นี่นะคะ เดี๋ยวไปที่เขากรุงเทพนะคะ เรามันมีวัดที่ว่าพ่ออยากไปอีกนะคะ แต่ว่าก็ยังบ่ไปหรอกถ้ามันบ่สะดวกเนาะถ้ามันบ่สะดวกก็ยังบ่ไปนะคะ เดี๋ยวโตมาเองได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวว่างๆก็พากันมาได้นะคะ พากันมานะคะ วัดที่ว่าพ่ออยากจะไปไหว้พระนะคะมันมีหลายวัดอยู่นะคะ อยู่ในใจเรานี่แหละนะคะ แล้วที่นี่แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะกลับพัทยาก่อนนะคะกลับพัทยาแล้วก็ไปพักผ่อนก่อนแล้วค่อยมามือหลังก็ได้นะคะ อยากมามือไหนมาได้หมดนั่นแหละนะคะ แต่แบบว่าตัวต้องพร้อมนะคะร่างกายพร้อมบอนะคะ กลับไปมันก็เมื่อยเนาะนะคะพักผ่อนก่อนแล้วก็ค่อยมาเที่ยวกันนะคะ อ่าเมื่อวานนี้ เอฟ ที่น้องหลาได้ฟังบอแอร์ธวัชชัยเว่าอีหยังนะคะก็ตามนั่นเนาะนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วก็น้องหลาก็เว่าอีหยังมากนะคะน้องดาเขาก็จะเป็นคนที่ว่า อ่าโตเขาน้อยๆอายุเขาก็ยังบ่หลาย แต่ว่าเขามีความคิดเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนั่นแหละเขาก็คิดโน่นคิดนี่ไว้เนาะโอ้ยจิตจามบัดนี้ <coughs> โอ้ยจามบัดนี้ ฝนที่ตกก็มาเนอนะคะเมื่อวานนี้เจอฝนอยู่นะคะ แต่ว่าบ่เจอพายุดอกนะคะผ่านมาอยู่นะคะแต่เห็นเขาบอกมีพายุนะคะ ช่วงนี้มื้อนี้ก็สิมีฝนนะคะ โอ้ยอากาศนะคะจามพึดจามปัดกัน <laughs> ค่ะน้องลาเขาความคิดเขาก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่นะคะ แบบนั้นแหละคิดโน่นคิดนี่นะคะ อนาคตข้างหน้าเอาเนาะนะคะก็ตามกันไปค่ะนะคะน้องลานะคะน้องลาเขาเพิ่นก็มีครอบครัวนะคะแล้วทีนี้เขาก็ต่างรากต่างฐานนะคะ ครอบครัวนะคะ เพราะว่าพ่อแม่ลูกเพิ่นนะคะเขาต้องต่างฐานะเนาะนะคะ เดี๋ยวลูกใหญ่ขึ้นมานะคะ ลูกก็ต้องมีโรงเรียนที่นี่ประมาณนี้นะคะ เอาละน้องลานะคะน้องลากับแฟนนะคะ ก็ต้องทำงานหนักละที่นี่เนาะนะคะอีปีนะคะ อ่ะก็เบิ่งกันไปเด้อค่ะนะคะ มีครอบครัวแล้วต่างครอบครัวแล้วนะคะ เราก็ต้องทำงานให้หนักนะคะน้องลานะคะนั่นแหละนะคะก็ตามนั่นก็ฟังอยู่ค่ะนะคะ ฟังอยู่นะคะ <coughs> ช่วงนี้นะคะ เอฟ ซี หลายๆคนนะคะก็มีภาระกันเยอะเลยแหละแล้วก็เออโรงเรียนที่เปิดเทอมนะคะพี่พ่อนิสาพี่พ่อนิสากับลูกๆหลานเปิดเทอมกันนะคะเปิดเทอมกันก็ต้องใส่เงินนะคะพ่อนิสานะคะลูกหลานกับอืมก็ยังไงล่ะเปิดเทอมเปิดนี่ยังแต่ที่เนาะมันก็ต้องใส่เงินใส่ทองกันเนาะประมาณนี้เนาะนะคะอ่าค่าเทอมกับแพงบางคนก็สามหมื่นนะคะประมาณนั้นเนาะนะคะก็ช่วยกันไปเนาะนะคะ เออนะคะ ทำใจสบายๆนะคะ ช่อง YouTube พี่พลอยนิสาค่ะโอ้ยนะคะยอดวิวก็น้อยหน่อยนะคะเออเบิ่งให้ได้เด้อนะคะที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะ เอฟ ซี นะคะเบิ่งให้พี่พลอยได้เด้อโดยที่ว่าบ่ข้ามโฆษณาเนาะนะคะช่อง YouTube พี่พลอยน่ะบ่ค่อยมียอดวิวเลยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ว่า เอฟ ซี หายไปใจเบิดนะคะเอาแต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะนะคะบางที เอฟ ซี เขาก็อาจจะเบื่อได้อย่างแน่ประมาณนี้เนาะนะคะก็บ่ได้บังคับจิตใจกันเนาะ บ่ได้บังคับเด้อค่ะนะคะก็แบบว่าถ้า ฮักไผชอบไผก็เบิ่งกันไปนะคะ <coughs> แต่พอนิสาก็บ่ได้ไปเชียร์ไผดอกก็เชียร์แต่น้องหลานี่แหละก็อยู่กับน้องหลานี่แหละบ่ได้เชียร์เราบางครั้งพี่พลอยก็บ่มีเวลา บ่มีเวลาที่จะมาไลฟ์สดนะคะเอาแต่ว่าได้ทำแต่คลิปนี่แหละได้ทำแต่คลิปก็เว้านะคะเว้า เว้าเรื่องน้องหลาคุยเรื่องน้องหลาคุยแบบนี้มาปีกว่าแล้วนะคะอ่าสมัยก่อนก็ยอดวิวหลายหลายอยู่แต่ตอนนี้บ่มียอดวิวเลยค่ะนะคะช่อง YouTube ก็หลายเดือนแล้วยังบ่ได้เงินเลยนะคะเพราะว่ายอดวิวมันหน่อยนะคะยอดวิวมันหน่อยมันก็ยังบ่ได้เงินนะคะเอาแต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะอย่าซีเรียสค่ะนะคะพี่พลอยก็แบบว่าบางคนก็เบิ่งแด่บ่เบิ่งแด่นะคะก็บ่ได้ว่าเนี่ยหลายเดือนแล้วบ่ได้บ่ได้เลยนะคะบ่ได้อ่าบ่ได้เงินเลยจาก YouTube เลยนะคะแต่ว่าเป็นหยังค่ะพลอยก็ว่าพลอยพี่พลอยเป็นคนที่ว่า อ่าเปิดมาห้าปีแล้วเนาะนะคะห้าปีห้าปีกว่าแล้วนะคะพี่พลอยก็มีอ่า การเขาเบิ่งหลายได้หลายอยู่เด้ค่ะนะคะ เอฟ ซี เขาไปเบิ่งในนั่นได้นะคะ พลอยก็ได้หลายอยู่นะคะก็ภูมิใจค่ะห้าปีได้เท่านี้นะคะถึงยอด sub จะบ่หลายนะคะยอด sub บ่หลายบ่มีปัญหาค่ะนะคะแต่เอาอยากได้ยอดวิวเท่านั้นแหละนะคะแต่ว่ายอดวิวก็ยังน้อยนะคะหลายเดือนแล้วนะคะเนี่ยพลอยบ่ได้เลยนะคะพลอยบ่ได้เงิน YouTube เลย <laughs> แต่ว่าพลอยก็บ่เคยท้อท้อเด้อค่ะนะคะ เอ ไอ เพิ่นก็เบิ่งอยู่นะคะ เอ ไอ เพิ่นก็เบิ่งอยู่พี่พลอยบ่เคยท้อนะคะพี่พลอยก็ทำไปเรื่อยๆมีคนเบิ่งหรือบ่มีคนเบิ่งเพราะว่าหมู่หมู่หมู่พลอยน่ะเคยเว้าให้ฟังเนาะมีใครดูหรือไม่มีคนดูก็ตามแต่ก็ว่าปล่อยไปเลยคลิปน่ะทำคลิปไปเลยนะคะเพราะว่าเราทำงานส่ง YouTube เราไม่ได้ทำงานส่งใครว่าซั่นเด็เราทำต้องทำงานส่งเขาจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรนะคะหมู่เว้าคำนี้เนาะหมู่รุ่นพี่น่ะ เขาบอกมานะคะหมู่รุ่นพี่ยอดวิวยังบ่หลายเลยเด้นะคะแบบว่ายอดวิวจากสมัยก่อนน่ะก็ได้ทุกเดือนเดือนนึงได้หลายตังค์เลยนะคะเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่มีนะคะเพิ่นก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่าค่ะนะคะเพิ่นถึงเวลาเพิ่นก็ปล่อยคลิปอยู่เป็นประจำนะคะพลอยก็เลยตามเพิ่นนะคะถึงเวลาเราต้องปล่อยคลิปเราต้องทำงานส่ง YouTube นะคะในเมื่อเราเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ถึงหลายเดือนแล้วนะคะพลอยบ่ได้ยอดวิวเลยนะคะยอดวิวบ่ได้เลยก็บ่เป็นหยังค่ะนะคะพลอยก็บ่ได้เว้าแต่ว่า เอฟ ซี ของพลอยนิสา เอฟ ซี น้องหลานะคะก็ยังเบิ่งพลอยอยู่ค่ะหลายๆคนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเบิ่งให้นะคะโอ้ยจะกี่นาทีแล้วเนาะนะคะ <laughs> เบิ่งบ่เห็นนะคะเอ้ยกำลังที่เดินทางค่ะเดินทางต่อไปไหว้กระดูกแม่ที่อำเภอวิหารแดงนะคะเราก็กลับมาเข้ากรุงเทพเลยเพราะเขาเทพอ่าจะขึ้นมอเตอร์เวย์เลยกลับพัทยาเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่เด้อ เอฟ ซี น้องหลาที่บ่ทิ้งบ่ปะกันเนาะที่บ่ทิ้งบ่ปะน้องหลาที่บ่ทิ้งบ่ปะพ่อนิสาค่ะนะคะอ่าพ่อนิสากำลังเว้าแว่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 แบบนี้แหละมาโดนแล้วนะคะมาตั้งจะสองปีแล้วเนาะปีกว่าแล้วเนาะแต่แต่ผมผมรถ อ่าลงรถตู้น้ำกันนั่นแหละ <laughs> ก็ยังบ่เบื่อค่ะนะคะก็ยังแบบมีเวลาว่างก็ลง YouTube ถ้าบ่มีเวลาว่างก็บ่เป็นหยังค่ะเดี๋ยวพี่พลอยจะเดินทางแล้วเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะได้จะกี่นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวพี่พลอยใกล้จะเดินทางแล้วนะคะ อีกจักหน่อยนึงเดี๋ยวพี่พลอยใกล้จะเดินทางแล้วนะคะ ป้าก็เตรียมตัวแล้วนะคะโชเฟอร์โชเฟอร์ <laughs> โชเฟอร์เวลาเมื่อยขึ้นมาก็งีเงาคือกันนะคะมาคือไก่แท้มาคือไก่แท้คือบ่หอดจักเทือคือบ่หอดจักเทือว่าซั่นเด้แล้วนะพี่พลอยก็เลยแบบว่าถ้าเมื่อยแล้วก็ก็ต้องให้เพิ่นพักนะคะ เออจังว่าแล้วนะคะเราบอกแล้วมาเที่ยวแล้วแบบว่าค่อยๆไปกันโตบ่ได้โตบ่ได้แบบว่าเปล่าเนาะนะคะเอาเท่านี้เด้อจ้าพี่พลอยเดินทางก่อนสวัสดีค่ะ